อ่ะมีอะไรให้เล่นอยู่ทุกวันนะครับสำหรับ captiva เรา ตอนนี้ก็คือเบาะเบาะพับตรงนี้ได้นะครับ แต่ว่าม้วนม้วนพับไม่ได้นะฮะก็คือม้วนให้มันขึ้นมาอย่างเงี้ยไม่ได้ ปกติใช้ตัวนี้เนาะ แล้วทีนี้ปัญหาก็คือตรงนี้มันหักไปแล้ว แล้วก็ไอตัวข้างในมันก็ มันมันมันพังไปแล้วแล้วกันนะฮะ หลายคนก็คงจะแบบเอายังไงดีล่ะทีเนี้ย ตัวนี้ใช้ไม่ได้แล้วมันจะพับยังไงนะฮะ พอดีว่าผมก็มั่วไปมั่วมานะครับ ก็ไปเจอตัวหนึ่งอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็เปิดตรงนี้ออกมา มันจะมีกลไกข้างใน แล้วมันจะมีตัวหนึ่ง เราต้องงัด งัดตรงนี้ออกมาด้วยนะครับ เราจะเห็นว่ามีลูกรอกตัวหนึ่งอยู่ เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะฮะทำไงดี ฮะ งัดออกมานะครับ มันจะมีลูกรอกตัวหนึ่ง เนี่ยฮะเห็นไหมครับ เป็นลูกรอกกลมๆตัวหนึ่งอยู่ เห็นมาเนาะเนาะเนี่ย เราก็หาเหล็กนะครับ เหล็ก อ่า เหล็กที่มันประมาณแบบนี้นะฮะ แล้วก็แข็งๆหน่อยนะครับ เวลาเรางัดมันจะได้ไม่ ไม่งอนะครับ ก็แทงเข้าไปนะครับ แทงเข้าไปตรงนี้ เดี๋ยวแป๊บนึงนะฮะ วิธีก็คือ ดันตัวนี้มานิดนึงนะครับ มันจะเจอลูกรอก ดันนิดนึงนะฮะ แล้วก็ ยัดเข้าไป เนี่ยครับ เห็นไหมครับ หลังจากนั้นเราก็ดันไปข้างหน้าเลยนะครับ ดันตรงๆไปข้างหน้าเลย มันจะดังแก๊กครั้งหนึ่ง นั่นก็คือ ตัวล็อกมันมันปลดล็อกแล้วนะครับ หลังจากนั้นเราก็หาเลยไปลองที่ตัว ตัวตัวที่อยู่ด้านล่างนะฮะ แล้วก็ยกขึ้นมา เดี๋ยวทำให้ดูแป๊บหนึ่งนะครับ หลังจากนั้นก็พอมันดังแก๊กแล้วนะฮะ เราก็ยกขึ้นมาเลยนะครับ เห็นไหมฮะ ยกเสร็จเราก็ต้องหาอะไรมาลองด้วยนะ ไม่อย่างนั้นมันจะ กลับไปที่เดิมนะฮะ มันจะล็อกอีก แล้วเราขี้เกียจมา มาดันอีกรอบนะฮะ อันนี้เอาเกือบห้องเลยนะครับ แล้วอันนั้นก็ม้วนนะฮะ เรียบร้อย เรียบร้อยนะครับ แค่นี้นะครับอ่าใครที่เจอปัญหาเหมือนกับผมก็ลองดูนะครับ ง่ายๆ ไม่ต้องไป ไปรื้ออะไรทั้งสิ้นนะฮะ อันนี้ก่อนหน้าที่จะทำได้นี่ก็คือ รื้อมาจนแตกจนพังแล้วนะครับ อ่าขอเสริมอีกหน่อยแล้วกันนะครับสำหรับตัวโช้คไฮดรอลิกของเบาะนะครับ ตรงนี้นะฮะ หรือว่าใครอยากจะถอดแต่ว่าถอดไม่เป็นนะครับ เดี๋ยวแอดจะบอกวิธีเนาะเดี๋ยวไปงัดพังหมดพอดีนะฮะ คือก่อนหน้านี้ข่อยงัดมันพังหมดแล้วนะข่อยก็เลยมีบทเรียนนะครับ เพื่อนๆเห็นตรงนี้ไหมครับเนี่ยนะฮะ นี่ตรงนี้นะครับมันจะมีร่องเล็กๆอยู่ ร่องนี้ก็จะประมาณไขควงปากแบนเข้าไปได้นะครับแล้วก็เอาตัวนี้งัด เราก็เอาไขควงปากแบนเนี่ยนะครับ สอดเข้าไป ไขควงปากแบนสอดเข้าไปนะครับตรงนี้แล้วก็งัด งัดขึ้นมาให้มันลอยไว้ตรงนี้นะครับหลังจากนั้นก็ถอดออก อ่าก็คือตรงนี้ไอ้นี่มันจะเป็นตัวล็อก พอเวลาเอาใส่แล้วก็ดันเข้าไปเลยนะครับ ทั้งสองข้างเลยนะฮะ สอดเข้าไปแล้วก็ดันดันออกมาเลย แค่นั้นนะครับเวลาใส่ก็กดใส่เลยนะฮะ เวลาประกอบเบาะแบบง่ายๆนะฮะก็คือ ขันน็อตสองข้างนั้นให้ลงล็อกก่อนนะครับ หลังจากนั้นเราค่อยมามาใส่ไฮดรอลิกทีหลังเอ้ยมาใส่โช้คทีหลังนะครับ ดีการใส่ก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูแป๊บหนึ่ง นะครับ อย่างนี้ กดลงไปเลยนะครับไม่ต้องทำอะไรนะฮะกดลงไปปั๊บเลย นะฮะ เอาล็อกตัวนี้ลงมาไว้ที่เดิม แล้วก็กดเข้าไปเลย เนี่ยเรียบร้อยนะครับ เรียบร้อยนะครับ อ่าแค่นี้นะครับง่ายๆนะฮะโอเคครับเอาเทคนิคดีๆมาฝากกันแค่นี้ก่อนนะครับ อ่าถ้าเกิดมีเทคนิคอะไรดีๆเกี่ยวกับ captiva เดี๋ยวจะเอามาลงอีกนะฮะ